ความหนักใจ
ตายอยู่แล้ว ไหนจะบัตรเครดิตที่เธอนั่งร้านที่ใช้อีกนี่ปาเข้าไปห้า
อ้าว ว่าไงสาวๆคนสวยไม่เจอตั้งนานเนี่ยฮะ มาทำอะไร สองคนเนี่ยเอาเงินเฮียไปตั้งหลายเดือนไม่เป็นไร เฮียมี ให้เลือกสองอย่าง คือตามใจเฮียสักหน่อยไปทานข้าวกับเฮียสักมื้อ มาดอกจะได้ลดแต่ต้นเหมือน
ไม่เคยเห็นเลยนะตามใจเธอละกัน
ครับผมเป็นการใช้ใจจะเป็นจริงไม่ผมยังไม่มีอีกแล้ว
ไม่ได้กว้างมากเลยนะ
ข้ามฝั่งโน้นมึงนี้ ไม่รู้ก็อยู่น้ำอะไรก็
กินน้ำกินน้
ไหนน้ำ ปลาหมึกอยากกินไหมเหรอ ไม่รู้แล้วแต่
ชอบกินส้มตำไหนเลย
นะ
เจ๊ชอบกินส้มตำเนี่ย ตำไหมคะ
ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่เอานะแต่เราไว้สู้กัน แม็กอะไรไม่รู้แล้วทำไมส้มตำมันเหมือนกันอ่ะ
อันนี้ปลาร้าใช่ไหม
นี่มึงไม่เคยทิ้ง
ตำปลาร้าค่ะตำปลาร้า
ไม่เคยทิ้งถิ่นเดิมมึงเลย
ปลาร้าค่ะปลาร้า
สามาไปวางเอามาปูปลาใหม่
ไหนยังกินอะไรอีกอ่ะ
ข้างนอกเขาก่อนเลย ลูกก็2 บาทแล้วเนี่ย ไม้10 บาท
น้ำไข่
หมู
น้ำจิ้ม
ตอนนี้เหรอ
ชิมดูปลาร้า
ลองไหมแต่ว่ากินอย่างเงี้ยอร่อยกว่ามั้ง
ไม่ต้องกินน้ำจิ้ม
เออไม่รู้น้ำจิ้มก็ลองเลย กินโดดๆเนี่ย
ทำหน้า
ให้พูดหน่อยดิพูดแนะนำตัวเองหน่อย
เดี๋ยวขอกินก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวเอง
ให้บอกน้องๆไง
บอกแจงไงแจงได้
ไอ้แจง ไม่เอาแล้วลูกนี้เอาออก
บอกแจง อิจฉาไม่
แจงอิจฉาไม่ได้ลูกชิ้นเนี่ยใหญ่เท่าหน้าเลย
โตโต
ลูกโตโต
ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ไม่รู้
10 บาท
ไม้ละ10 บาทมี5 ลูกลูกละ 2 บาท
ลูกละ 2 บาท
แจงน้ำหน้าไม่เนี่ย
ไม้ไหน
วังค่ะมาที่วังสวนกุหลาบ
ลูกชิ้นวังแล้วเนี่ย
กินที่วังนะคะกินไหมคะเดี๋ยวกินเผื่อ เผ็ดค่ะเผ็ดส้มตำปูปลาร้า น้ำหน้า ชวนมาไม่มาป้าก็เลยมาแวะก่อนมันบอกว่าเนี่ยกำลังซื้อของทำกับข้าวกับป้าอยู่ กินที่บ้านป้าซื้อของทำกับข้าวหนูก็บอกว่า ข้าวอ่ะกินเมื่อไหร่ก็ได้มาเที่ยวงานได้มา
เรามาเฝ้าบ้านป้าคนเดียวไหม เฝ้าอยู่คนเดียวบ้าน
กับหยาดร้านอยู่ดี